พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและศรัทธาต่ออัลเลาะห์ทั้งหลาย ซอฮาบะห์ คือสาวกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาผู้ที่ถูกรับรองจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงการเข้าสวรรค์ของพวกเขา และบรรดาผู้ที่เจริญรอยตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาซอฮาบะห์นั้น คือต้นฉบับแห่งความสำเร็จในการใช้ชีวิตของพวกเขา และสมควรอย่างยิ่งที่เราทุกคนทั้งหลายนั้น จะต้องยึดแบบฉบับของบรรดาซอฮาบะห์ บรรดาซอฮาบะห์นั้นคือ บุคคลที่เขานั้นอยู่ร่วมกับท่านนบี ศรัทธาต่อท่านนบี และตายบนสัจธรรม บนศาสนาของอันอิสลามนี่คือบรรดาซอฮาบะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ทั้งหลายอัลเลาะห์บอกว่า อัลลซีนะอามานูวะฮาจารูวะจาฮะดูฟีซะบีลิลลาห์ บรรดาผู้ศรัทธา และบรรดาผู้ที่อพยพไปสู่หนทางของอัลเลาะห์ และการต่อสู้ของพวกเขาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ วะจาฮะดูฟีซะบีลิลลาห์บิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิม ทั้งทรัพย์ของพวกเขาและชีวิตของพวกเขานั้นอะซะมุดะรอญะอินดัลลอฮ์ เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกระดับพวกเขา และรางวัลของพวกเขาอันยิ่งใหญ่ในวันโลกหน้าวะอุลาอิกะฮุมุลฟาอิซูนและชนเหล่านี้แหละคือบุคคลที่ได้รับความสำเร็จและชัยชนะในวันโลกหน้า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รับรองว่า บรรดาซอฮาบะห์นั้น คือบุคคลที่ดีที่สุดหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีบอกว่าค็อยรุลอุมมะติ กอรนีซุมมัลลซีนะยะลูนะฮุมซุมมัลลซีนะยะลูนะฮุม และกลุ่มชนที่ดีสุด ที่อยู่ในยุคของฉัน และยุคถัดมานั่นคือบรรดาซอฮาบะห์และยุคต่อไปเรื่อยๆบรรดาผู้ที่ยึดมั่นบนคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดถึงความประเสริฐของบรรดาสาวกของท่าน ท่านนบีบอกว่า ลาตะซุบบุอัศฮาบี พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ด่าทอใส่ร้าย ต่อบรรดาสาวกของฉัน ฟะวัลลซีบินัฟซีบิยะดี ขอสาบานต่อชีวิตของฉันที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เราอันนะอะฮะดุกุมอังฟะกอมิสลุอุฮดินซะฮะบัน หากว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่ของพวกท่าน ได้บริจาคทองคำเท่ากับภูเขาอูฮุด มาบะละกอมุดดะอะฮะดิฮิมวะลานะซีฟะ มันก็ไม่สามารถที่จะเทียบเท่ากับการบริจาค แค่เพียงหนึ่งกำมือหรือครึ่งหนึ่งกำมือ พี่น้องครับนี่คือความประเสริฐของบรรดาซอฮาบะห์ ต่อให้เรามีความดีมากมาย เราบริจาคทองคำเท่ากับภูเขาอูฮุดแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันกับ ตัวของท่านเองว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการบริจาคจากซอฮาบะห์แค่เพียงหนึ่งมุด หรือครึ่งมุด ก็ไม่สามารถที่จะเทียบเท่าความดีของพวกเขาทั้งหลาย พี่น้องครับ บรรดาซอฮาบะห์คือวีรชนคือต้นแบบที่เราจะต้องนำมาศึกษา ในวิถีชีวิตของเรา ที่สำคัญอย่างมากในการดำเนินชีวิต ชีวประวัติของท่านหนึ่ง ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ยินเสียงรองเท้าของเขานั้นเดินอยู่บนสวนสวรรค์ เป็นบุคคลหนึ่งที่เขานั้นเป็นคนที่ได้รับการแต่งตั้งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ทำหน้าที่เรียกร้องผู้คนมาละหมาด พี่น้องคงจะรู้จักกันดีกันท่านบิล้าลบินรอบาฮ์เป็นทาสผิวดำเป็นทาสที่ไม่มีเกียรติในสายตาของมุชริกีนมักกะห์ ในสายตาของผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ท่านบิล้าลบินรอบาฮ์ เป็นหนึ่งในบุคคลที่เข้ารับอิสลาม จากการเรียกร้องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในช่วงแรกของการเรียกร้องของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ไม่ว่าจะเป็นท่านอบูบักร ท่านบิลานท่านค็อบบาบท่านสุเฮบท่านอัมมาร์ ท่านหญิงสุมัยยะห์ พวกเขาเหล่านี้ ได้ เชื่อฟังต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่ สังคมมักกะห์นั้น ไม่ได้ให้เกียรติกับพวกเขา พวกเขาไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเงินทองไม่มีอำนาจที่จะต่อรอง กับกุเรชมักกะห์ พวกเขาถูกทำร้าย ครอบครัวท่านหญิงสุมัยยะห์ ถูกหลั่งเลือดบนแผ่นดินมักกะห์ ถือว่าเป็นชะฮีดแรก ของอัลอิสลามหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศศาสนา ท่านอบูบักรเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในนครมักกะห์ ไม่มีใครสามารถที่จะทำร้ายท่านได้ แต่เขาจะทำร้ายบุคคลที่ เขาสามารถที่จะทำได้นั่นก็คือท่านบิลาลท่านค็อบบาบท่านสุเฮบและครอบครัวท่านหญิงสุมัยยะห์พี่น้องครับ ชีวประวัติของท่านบิล้าลบินรอบาฮ์นั้น สิ่งที่จะนำมากล่าวกับพี่น้องนั้นถึงความอดทนในการยืนหยัดอยู่บนศาสนา และการปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหนังสือประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า แน่นอนว่าท่านบิล้าลนั้นเป็นผู้ที่อ่อนแอที่สุด ในตอนนั้น เพราะท่านนั้นเป็นทาสของอับดุลดัรเป็นผู้นำทัพตอนที่ไปสู้กับมุสลิมในสงครามอูฮุด แต่อับดุลดัรนั้น เป็นผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของอุมัยยะห์บินคอลัฟ อุมัยยะห์นั้นมีอำนาจสูงสุดที่จะทำการลงโทษต่อบุคคลที่เชื่อต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านบิล้าล ได้ถูกลงโทษจากอุมัยยะห์ โดยที่จับท่านบิล้าลนั้น ไปกลางทะเลทราย แล้วก็มัด แล้วก็ตีด้วยแส้ ท่ามกลางความร้อนระอุกลางทะเลทรายในช่วงเที่ยงวัน สิ่งเดียวเท่านั้นที่อุมัยยะห์ต้องการที่จะให้บิล้าลนั้นทิ้งศาสนาของมุฮัมมัด และกลับมาเชื่อศาสนาเดิม พี่น้องครับ พวกเขาพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า และทุกสารพัดที่จะทำอย่างไรก็ได้ที่จะให้บิล้าลนั้นละทิ้งศาสนามุฮัมมัด แต่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่บิล้าลพูดออกมาอะฮัดุนอะฮัด อะฮัดุนอะฮัด อัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้น อัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้น พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ท่านอุมัยยะห์ ได้สั่งให้เด็กๆที่เป็นบริวารของท่านนั้น เอาเชือกมามัดที่คอบิล้าล เอาเชือกมามัด แล้วสั่งให้ลูกน้องนั้น ลากท่านบิล้าล ไปรอบหุบเขาต่างๆในนครมักกะฮ์ ลากในสภาพที่ไม่มีเสื้อผ้า ลากในสภาพที่ผิวหนัง ติดกับก้อนหิน แต่สิ่งเดียวเท่านั้นที่บิล้าลพูดออกมา อะฮัดุนอะฮัด อัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้น พี่น้องครับ ท่านอุมัยยะห์ก็บอกว่า ตราบใดที่เจ้านั้นยังไม่ละทิ้งศาสนามุฮัมมัด ฉันจะลงโทษและจะเพิ่มโทษจนกว่าเจ้านั้นจะตาย หรือไม่ก็ปฏิเสธศาสนาของมุฮัมมัดเสีย พี่น้องครับ นี่คือบุคคลที่อีหม่านของเขาฝังลึกอยู่ในหัวใจ ต่อให้การทรมานมากแค่ไหน พี่น้องลองเดินเท้าเปล่าบนถนนบนหลังคาบนเหล็ก ในตอนเที่ยงวันเราแทบจะทนไม่ได้ แต่ในสภาพที่ร้อนระอุของกลางทะเลทรายในประเทศอาหรับ 40-50 องศา กับท่านบิล้าล บางครั้งถูกเอาก้อนหินใหญ่ๆมาวางทับไว้ที่หน้าอก เพื่อที่จะให้ละทิ้งศาสนามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ หัวใจที่ฝังลึกที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านซุบัยรบินอาวามได้บอกว่าครั้งหนึ่งเมื่อท่านอบูบักรอัสซิดดีก ได้ผ่านมาเห็น ในการทรมานของท่านอุมัยยะห์ที่มีต่อท่านบิล้าลนั้น ท่านอบูบักรพูดว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เขาเป็นเพียงแค่คนยากจนเป็นทาสผิวดำ และท่านอุมัยยะห์ก็บอกกับท่านอบูบักรบอกว่า จะให้ฉันทำอย่างไร เจ้าก็จงช่วยเหลือเขาสิ ท่านอบูบักรก็เลยทำการซื้อ ผู้ชายที่ชื่อว่าบิลาลที่ไม่มีราคาสำหรับบรรดากุเรชมักกะฮ์แม้แต่เพียง1 ดิรฮัม1 ดีนาร์ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกก็เลยเสนอราคา จะให้10 ดีนาร์ และอุมัยยะห์ก็หัวเราะเยาะและพูดในใจบอกว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เพียง1 ดีนาร์ ฉันก็จะซื้อฉันก็จะขายเพราะว่าผู้ชายคนนี้ทาสผิวดำคนนี้ไม่มีราคาอันใดเลยสำหรับเรา และอบูบักรก็พูดกลับไปว่า ถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะให้ราคาถึง100 ดิรฮัมดีนาร์ ฉันก็จะซื้อ และฉันก็จะทำให้ผู้ชายคนนี้ มีความแข็งแกร่งในศาสนาของฉันเหนือกว่าศาสนาของพวกท่าน พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยประทานอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลเลนบอกว่า วะซะยันนะบันอัตกอ อัลลอฮฺบอกว่าส่วนบรรดาผู้ที่ยำเกรงนั้นถูกปลีกตัวให้ห่างไกลจากมันคือไฟนรกอัลลซียุตีมาละฮูยะตะซักกาเขาได้ใช้ทรัพย์สินของเขานั้น เพื่อกัดเกลาตัวเขาเอง นะครับเพื่อที่จะเอาทรัพย์ของเขานั้นไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่เขาทำนั้น หวังเพื่อที่จะได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺทั้งหลาย หลังจากที่ท่าน อุมัยยะห์ได้ขายทาสบิลาลให้กับท่านอบูบักรอัสซิดดีก ในสภาพที่ท่านบิลาลนั้นไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไปในสภาพที่เลือดตก เสื้อผ้าขาด ท่านนบีก็กอดท่านบิลาลเหมือนกับแม่ที่กอดลูกที่กำลังร้องไห้ ความทุกข์ทรมานและความเจ็บปวดบนผิวหนังของท่านบิลาลนั้น มันสร้างความเจ็บปวดให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากคนที่ไร้ค่าแน่นอนพี่น้องครับเขากลับมามีเกียรติ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่อพยพไปยังนครมะดีนะห์ได้ทำการแต่งตั้งให้ท่านบิลาลนั้นเป็นผู้อาซานคนแรก ทำการอาซานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย แน่นอนว่าหลายครั้งหลายคราวที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ยืนเคียงข้างท่านบิลาล ไม่ว่าจะเป็นในช่วงการพิชิตนครมักกะห์ที่สั่งให้ท่านบิลาลนั้นขึ้นไปอาซาน บนกะบะห์ นี่คือเกียรติสูงส่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการที่จะให้บรรดากุเรชให้อบูญะฮัลให้อุมัยยะห์เห็นว่านี่คือทาสที่ไร้ค่าสำหรับพวกเจ้าแต่เป็นคนที่มีค่าด้วยกับอิสลามในศาสนาของเรา และไม่มีการแบ่งสีผิวแต่อย่างใดอินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมคนที่ยำเกรงที่สุดในหมู่ของพวกท่านคือคนที่มีเกียรติ ที่สุดหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺทั้งหลาย แน่นอนว่า ท่านบิลาลนั้น หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เป็นผู้อาซานทำการอาซานต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว เกียรติประวัติความประเสริฐมากมายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดถึงท่านบิลาล มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่น้องครับ ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปยังชั้นฟ้าเพื่อรับบทบัญญัติละหมาด ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้าไปยังสวนสวรรค์นั้น ปรากฏว่า ท่านนบีนั้น ได้เห็น ภรรยาของอบีตัลฮะ อยู่ในสวนสวรรค์ และได้ยินเสียงการเดินของ ผู้ชายคนหนึ่งในสวนสวรรค์ และท่านนบีถามญิบรีลบอกว่า ลิมันฮาซา เสียงนี้การเดินที่ฉันได้ยินเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าฉันเนี่ยเป็นเสียงของใคร และท่านญิบรีลก็ได้บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อันนี้เสียงนี้เป็นเสียงรองเท้าการเดินของท่านบิล้าลบินรอบาฮ์ ถึงแม้ว่าท่านบิล้าลนั้น จะไม่ได้เป็นหนึ่งใน10ของชาวสวรรค์ที่ท่านนบีกล่าวไว้ในหะดีษ แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูดถึง สวนสวรรค์ที่ท่านนบีนั้นได้ยินเสียงรองเท้าของท่านบิล้าลเดินอยู่ในสวนสวรรค์ของพระองค์ พี่น้องผู้ศรัทธาครับ และในขณะนั้นพี่น้องครับ ท่านบิล้าลบินรอบาฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามกับท่านบิล้าลบอกว่า สิ่งใดที่ทำให้เจ้านั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ เหตุอันใดอิบาดะห์อันใด นะครับบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้นได้กล่าวกับท่านนบีบอกว่า เวลาฉัน จะมีหะดัษหรือไม่มีหะดัษ ฉันก็จะอาบน้ำละหมาดทุกครั้งและก็จะละหมาด2 รอกะอะห์ ฉันไม่ได้ทำอะไรมากเลยในเรื่องของอิบาดะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึง สาเหตุที่ท่านบิลาลนั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์พี่น้องผู้ศรัทธาครับเป็นการงานเล็กๆการละหมาด2 รอกะอะห์ หลังจากอาบน้ำละหมาดหรือการชำระร่างกาย เป็นหนึ่งในสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นอย่างท่านบิล้าล พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺทั้งหลาย แน่นอนว่า ท่านบิล้าลนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้าไปหาท่านบิล้าล และปรากฏว่า ท่านนบีนั้นเห็นอินทผลัมอยู่กอบมือหนึ่ง และท่านนบีก็ถามท่านบิล้าลบอกว่า มาฮาซายาบิล้าล อันนี้คืออะไร ทำไมเจ้าถึงเก็บมันไว้ไม่ยอมช่วยเหลือไม่ยอมบริจาคบิล้าลก็ตอบกับท่านนบีบอกว่าฉันเก็บอินทผลัมกอบมือหนึ่งเพื่อที่จะไว้รับประทานในวันพรุ่งนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดตักเตือนบิล้าลบอกว่า เจ้าไม่กลัวหรอกหรือว่า ในวันพรุ่งนี้คือวันกิยามะห์นั้น เจ้าจะได้เห็น ควันของไฟนรกยะฮันนัม นะครับอังฟิกยาบิลาน ให้บิลานนั้นบริจาคสิ่งที่เขามีอยู่และเจ้าจะได้กลัวว่าอัลลอฮ์นั้นทรงยากจนอัลลอฮ์นั้นไม่มีอัลลอฮ์ทรงมีน้อย พี่น้องครับ ท่านบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้นก็ได้บริจาค กับสิ่งที่ท่านนบีพูด และหลังจากนั้นพี่น้องครับ หลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ้นชีวิต เราลองคิดภาพดูหากคนหนึ่งที่เขานั้นผูกพันกับคนที่เขารัก ทุกครั้งที่เขาอาซาน เขาก็จะเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกครั้งที่เขาอิกอมะฮ์ละหมาดเขาจะเห็นท่านนบียืนอยู่ที่ ละหมาด แต่เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากไปแล้ว ท่านบิลาลไม่สามารถที่จะอาซานได้ เมื่อถึงประโยคที่ว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัด บิลาลไม่สามารถที่จะอาซานตรงนี้ได้ ทุกครั้งที่อาซาน ร้องไห้ออกมา จนกระทั่งว่าทำให้ท่านบิลาลนั้นร่วงลงกับพื้น ผู้คนต่างเข้ามาดูกันว่าบิลาลนั้นเกิดอะไรขึ้น และก็บอกกับท่านอบูบักรซิดดีกบอกว่าฉันไม่สามารถที่จะทำการอาซานได้แล้วหลังจากนี้ หลังจากนั้น ท่านอบูบักรอัสซิดดีกก็ไปหาท่านบิลาล แล้วบอกกับท่านบิลาลบอกว่าฉันต้องการที่จะให้ท่านบิลาลนั้นอยู่กับพวกเราเป็นผู้ที่อาซานต่อไป แต่ท่านบิลาลก็ขออนุญาตท่านอบูบักรอัสซิดดีกเพื่อที่จะใช้ชีวิตต่อไปในการออกรบสู่หนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านบิลาลก็บอกกับท่านอบูบักรบอกว่าที่ท่านซื้อฉันมานั้นเพื่อตัวของท่านหรือว่าเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอบูบักรอัสซิดดีกก็ตอบกับท่าน ฉันซื้อมานั้นเพื่อที่จะให้ท่านนั้นเป็นอิสระในหนทางของอัลลอฮ์ และท่านอบูบักรก็ปล่อยท่านบิลาลนั้นไปสู่ดินแดนเมืองชามเพื่อทำการ สู้รบและช่วยเหลือในการเปิดเมืองต่างๆของอันอิสลามต่อไปพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย นี่คือเกียรติประวัติที่น่ายกย่องของท่านบิลาล รอฎิยัลลอฮุอันฮุที่เขาเหล่านั้นมีความอดทน บนศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นบุคคลหนึ่งที่ท่านนบีนั้นได้ยินเสียงรองเท้าของเขาเดินอยู่บนสวนสวรรค์แค่เพียงการงานอิบาดะห์ เล็กๆที่ไม่ใหญ่มากที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ ฉะนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้ยึดสิ่งเหล่านี้เป็นแบบฉบับและเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตอดทนในการทำอิบาดะห์และก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา